ผมบอกได้เลย แล้วมวยคู่หนึ่งมันเล่น5 ยกเลย นะครับ จบ3 นาทีปุ๊บจ่ายตังค์ พอยกที่2จบ3 นาทีจ่ายตังค์ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
คือเขาก็จะหาวิธีเล่นของเขาเอง
แน่นอน
ผมชอบ
จะมีการเสนอ
ยอดเยี่ยมมาก
ประกาศคะแนนทุก
นี่คือ
เป็นไปอย่างที่คิด
ยกครับ
ที่เราออกแบบออกมา
ทิศทางมวยไทยเอาไงแน่ครับแน่นอนครับหลังจากมีการเสวนาทิศทางมวยไทยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรจัดงานเสวนาอนาคตทิศทางมวยไทยโดยเชิญบุคลากรคนสำคัญในวงการมวยครับร่วมแสดงความคิดเห็นซึ่งมีบิ๊กน้อยธุรเกียรติจันชุมครับอดีตรองผู้ว่ากกท.สมชายภูลสวัสดิ์คณะกรรมการบอร์ดบริหารของมวยกกท.นะครับและก็ชาติซ้ายสมชาติเจริญวชิรวิทย์นายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยร่วมพูดคุยด้วยโดยบิ๊กน้อยครับได้เผยว่าในยุคก่อนวงการมวยมีปัญหามากมายครับทั้งในตัวนักมวยแล้วก็ค่ายมวยทำให้ภาครัฐนะครับเข้ามามีส่วนร่วมได้ลำบากเอาจริงก็เรื่องของอิทธิพลมืดนะครับเลยทำให้ภาครัฐเข้ามามีส่วนลำบากจนกระทั่งปัจจุบันนะครับมวยไทยก็ดูเหมือนจะดีขึ้นนะครับดูเหมือนจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยเอาจริงๆมันก็มาดีขึ้นในยุคของ RWS แล้วก็ ONE ลุมพินีนี่แหละครับที่เริ่มมีการปรับเปลี่ยนกฎจริงๆมวยที่มีเรตติ้งสูงที่สุดก่อนหน้านี้ถ้าไม่นับ RWS หรือว่าไม่นับเป็น ONE ลุมพินีนะครับจะเป็นรายการมวยไทยซูเปอร์แชมป์นะครับก็เป็นรายการ3ยกนะครับที่เอาคนไทยชกกับต่างชาติหรือไม่ก็เป็นไทยไฟท์จะเป็นรายการประเภทนี้นะครับที่ได้เรตติ้งดีส่วนมวยไทย5ยกเนี่ยก็จะมีเฉพาะศึกใหญ่ๆหรือไม่ก็มวยไทย7สีที่เป็นรายการคู่คนไทยมานานเท่านั้นเพราะว่าเป็นช่องที่มีคนดูเยอะอยู่แล้วแล้วก็จัดมวยได้ก็น่าดูน่าชมนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆแน่นอนครับมันมีหลายปรากฏการณ์ขึ้นมาเรื่อยๆครับจึงทำให้ทิศทางวงการมวยอาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปจนถึงขั้นที่เรื่องราวของการออกคะแนนไม่โปร่งใสต่างๆนานาครับแน่นอนครับมาพูดคุยถึงการหาทางออกว่าจะเอาอย่างไรดีหนึ่งในนั้นคือเรื่องของการออกคะแนน5ยกซึ่งแต่ก่อนนะครับก็มีการออกแบบนี้มาแล้วนะครับแล้วก็มีการนำไปทดลองใช้แล้วในศึกต่างๆซึ่งผลก็ปรากฏว่าไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะครับการออกคะแนน5ยกเพราะว่าสุดท้ายแล้วดูเหมือนจะเป็นคะแนนแต่งได้เหมือนกันนะครับเข้าใจคะแนนแต่งนะครับพูดกันถึงตรงนี้แต่เรื่องราวหลังจากนี้นะครับก็ดูเหมือนจะเริ่มต้องเอาจริงเอาบ้างแล้วครับบอกว่าโชว์คะแนนทุกยกแค่รอรัฐมนตรีเซ็นออกกฎย้ำนะครับว่าบังคับใช้สนามมวยทั่วประเทศครับสนามมวยทั่วประเทศต้องออกคะแนน5ยกครับใช้คำว่าได้ร่างเอาไว้หมดแล้วนะครับแฟนมวยคิดเห็นยังไงครับการออกคะแนน5ยกแก้ไขได้ไหมจริงๆนะครับเรื่องของการโชว์คะแนน5ยกเขาก็ไม่ได้นิยมทำกันแหละครับยกเว้นแต่เป็นกีฬาที่ต้องเป็นสากลจริงๆหรือว่าเป็นกีฬาโอลิมปิกอย่างเงี้ยที่ออกคะแนนกันแบบลูกต่อลูกดอกต่อดอกเลยนะครับยิ่งในสมัยก่อนมวยสากลเนี่ยต่อยทีนับเป็นแต้มทีละทีทีละทีเลยนะครับแต่ว่าหากเป็นมวยที่เป็นระดับโลกจริงเขาก็แค่ให้คะแนนทุกยกนะครับเขาไม่ได้มาโชว์แบบถึงขนาดที่ว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่นะครับบางทีอาจจะผ่านไป3ยกค่อยออกอะไรเงี้ยเหมือนมวยสากลซึ่งก็เป็นหนึ่งเรื่องราวนะครับที่นำมาฝากกันแต่ว่ารายการที่ออกคะแนนทุกยกอย่าง RWS นะครับอันนี้ก็ทำให้เรตติ้งดีเหมือนกันนะครับซึ่งมันมีแค่3ยกมันจะทำให้ได้ผู้ชนะที่ชัดเจนนะครับก็คือเดินบุกกันไป ยกหนึ่งคนแพ้คนนั้นก็เดินตาม ก็เป็นอีกหนึ่งกติกา อย่าง ONE Championship ก็ไม่ได้โชว์คะแนนนะครับ แต่ว่าเป็นการให้คะแนนทุกยก ตรงนี้นะครับเหมือนประเทศไทยเราจะเริ่มนะครับ มันก็ต้องทดลองดูครับ ออกคะแนนทุกยกเป็นอย่างไร เดี๋ยวรอติดตามดู แฟนมวยคิดเห็นยังไงครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ คนที่ต้องปรับตัวแน่นอนครับ ก็ต้องเป็นเซียนมวย คนที่หากินทางนี้ก็ต้องปรับตัว ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแหละครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องราวครับที่นำมาฝากกันแฟนมวยกดไลค์จะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยใหม่ๆ จากทางเรานะครับ มีเสิร์ฟ Khaomuay ตลอด ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ของเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุบุญสุขคน เจอกันคลิปต่อไปครับ